ครับสวัสดีครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับการวิ่งมาราธอนนะครับ
ครับเราจะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องนี้เพราะว่าสำคัญมากเพราะว่าก่อนหน้านี้
ณสวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับผม
เราคิดว่าจะผลักผลประโยชน์นี้ให้กับนักวิ่ง นะครับเพราะว่า
ปล่อยแถวไปสักครู่แล้วนะครับผมปล่อยแถวไปสักครู่แล้วนะครับ
ใช่มันมีปัญหาตรงนี้นะครับบางคนวิ่งเข้ามาเหลือประมาณ 14นาทีไง
ครับให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ
เข้ามาก่อนเวลา2 ชั่วโมงครึ่งก็วิ่งอีกหนึ่งรอบแต่ว่าเขารู้ว่าตัวเองใช้เวลา 15
นี่คืองาน Suanpruek 99นะครับผมฮัวอัลต้ามาราธอน 2024 นะครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับสร้างความรักและความสามัคคีนะครับและก็เพื่อสุขภาพเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับนักออกกำลังกายก็มากัน ครบนะครับครบเลยนะครับเยอะมากมายเลยครับ ครับผมมาถึงแล้วนะครับหน้าสวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับผมครับงานนี้ก็ชื่อว่า Suanpruek 99 ฮัวอัลต้ามาราธอนนะครับ 2024 นะครับผมก็แข่งกัน 10 ชั่วโมงนะครับแบ่งแยกกัน
2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับถ้าวิ่งเข้ามาเป็น2 ชั่วโมง 35 รอบสุดท้ายจะไม่ผ่าน
ทั้งเดี่ยวนะครับแล้วก็ตามอายุ นะครับตามอายุด้วยนะครับผม
แค่ไม่เกิน2ชั่วโมงครึ่งนะครับ
นะครับ แล้วก็มีวิ่งผลัดประเภท
เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง สำหรับการขับเรือแข่งครับ
2 คนประเภท4คนนะครับเงินรางวัลก็แตกต่างกันไปนะครับผม ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนะครับไม่ได้ถ่าย
ของตัวเองแล้วเราจะนับรอบให้นะครับแต่ต้องเรียนให้ทราบนะว่าขณะนี้เรา
ตั้งแต่ ปล่อยขบวนนะครับ นะครับ ไม่ได้
ค้นพบว่าระบบไม่บันทึกเดี๋ยวจะมีปัญหากันเพราะฉะนั้น
ถ่ายตั้งแต่จุดสตาร์ททีแรกนะครับผม ก็จุดสตาร์ททีแรกผมถ่ายในไลฟ์นะครับในไลฟ์สดนะครับผม
ใช่ ต้อง ใช้หลักเกณฑ์นะครับเพื่อนักวิ่งได้ทราบด้วยนะครับเพราะว่า
เข้าไปย้อนดูได้นะครับ
ในช่วงแรกเรามีการประชาสัมพันธ์ไปเพื่อจะเป็นผลประโยชน์ของนักวิ่งแต่ปรากฏว่าระบบไม่รองรับ
นะครับผมนี่ครับ สนุกสนานนะครับ
นะครับเราไม่สามารถแก้ไขระบบนี้ได้
ครับเหตุที่ต้องแข่ง 10 ชั่วโมงก็คือให้ทุกๆคนนะครับได้สนิทสนมนะครับและก็ได้รู้จักกันนะครับคุ้นเคยกันอะไรประมาณนี้นะครับผม
ยังไงต้องขอประทานอภัยนะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับแจ้งเพื่อนๆนักวิ่งในกลุ่มของเราด้วย
สร้างความรัก ความสามัคคีนะครับ และก็เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ
ไม้ 2 ไม้3 ไม้ 4ที่อยู่ที่นี่นะครับสามารถบอกเพื่อนๆได้นะครับวิธีนี้คือการใช้ในการตัดสินวัน
ของทุกท่านนะครับผม นี่ครับ
ครับเราจะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องนี้เพราะว่าสำคัญมากเพราะว่าก่อนหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือต่างชาตินะครับก็เข้ามาร่วมก
เราคิดว่าจะผลักผลประโยชน์นี้ให้กับนักวิ่ง
ิจกรรมนี้กันมากมายเลยนะครับผม
นะครับเพราะว่า ใช่มันมีปัญหาตรงนี้นะครับบางคนวิ่งเข้ามาเหลือประมาณ14นาทีไง
ครับงานนี้จัดตั้งแต่ ตี 5นะครับถึง5 โมงเย็นนะครับ
เข้ามาก่อนเวลา2 ชั่วโมงครึ่งก็วิ่งอีกหนึ่งรอบแต่ว่าเขารู้ว่าตัวเองใช้เวลา 15ใช่ก็เขาเสียดายเวลา 14 นาทีนั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าต้องขอประทานอภัยจริงเพราะว่าระบบไม่สามารถ
เริ่มสตาร์ทก็6 โมงเช้านะครับผม เริ่มปล่อยจุดสตาร์ทก็ 6โมงเช้านะครับ ครับวิ่งรอบสนามนะครับรอบละ
รองรับได้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามีปัญหาในตอนท้าย
2,000 เมตรนะครับหรือว่ารอบละ 2 กิโลนะครับแข่งตามกฎระเบียบของ
คือนอกจากตัวเองจะไม่ได้เวลาแล้วน้องเอม มันจะไปเบียดเวลาเพื่อนด้วย
งานนี้นะครับผม
เพราะว่าเพื่อนจะเหลือไม่ถึง2ชั่วโมงครึ่ง
ก็จะไปกระทบเวลาของเพื่อน
ใช่ยิ่งทำให้เพื่อนช้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบสุดท้ายถ้าไม่ถึงต้องหยุดเลยอย่ายอมหนึ่งแล้วก็มาเตรียมตัวกัน
ให้เห็นบรรยากาศนะครั สนุกสนานนะครับ
เดี๋ยวใกล้ๆเวลาเราจะประชาสัมพันธ์ตรงนี้หน้าเส้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ส่งกำลังใจให้กับนักวิ่งทุกคนด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
พี่วิ่งกัน
แต่ละท่านก็พกพา
สุดๆเลยเพราะว่า โอ้โหอากาศในช่วงนี้มันช่างทรมานใจ
ชุดกีฬาเก๋ไก๋มานะครับแฟชั่นนะครับแฟชั่นของแต่ละ
เลยนะคะแต่ว่า
อากาศดีครับ
คนนะครับผม
อากาศดีสุด
เขาบอกว่าดีที่ไม่ตาย
ๆดีที่ไม่ตายนะคะยังไงฝากไว้ด้วยคน
ตามสไตล์นะครับตามสะดวกตามถนัดนะครับผม
คือถ้ามีอาการไม่ดีสามารถเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้เกิดอาการ
ถูกต้อง
นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อากาศมันร้อนมาก
อากาศร้อนนะครับก็เตือน
เรารู้เลยว่าจังหวะการหายใจของเขาเหนื่อยขึ้นนะครับเพราะว่าสูญเสียน้ำไปตามผิวหนัง
ระมัดระวัง สำหรับนักกีฬาด้วยนะครับเรื่อง
เพราะว่าตอนนี้ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 85%
ฮีทสโตรกนะครับผมก็มีโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับมา
เราไม่ได้กระทบแค่เห็นวิ่งทางกระทบแค่คนแล้วสัตว์เลี้ยงของเราก็
ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็มี
เป็นอันตรายเหมือนกันนะคะยังไงก็
สิ่งอำนวยความสะดวกให้นะครับไม่ว่าจะเป็นยาดมยาอะไร
อันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของโลกร้อนด้วย
ค่ะ
ต่างๆ นะครับผม
global boiling เลยนะตอนนี้ไม่ใช่
ไม่วอร์มแล้วเนาะ
ใช่คือจริงๆต้องบอกว่าเราเองอะเวลาร้อนเนี่ยเราหลบเข้าไปในห้องแอร์ได้
ครับแล้วก็สองฝั่งข้างทางก็จะมีน้ำดื่มนะ
ค่ะ
แต่ว่าธรรมชาติต่างๆไม่ว่าต้นไม้ใบหญ้า
ครับ น้ำดื่มแล้วก็ ผลไม้น้ำผลไม้อาหารนะครับอาหาร
แม้กระทั่งสัตว์ หรือแม้กระทั่งสัตว์น้ำ
เขาหลบไม่ได้นะ
กล่องมา
หลบไม่ได้แล้วคิดดูนะถ้าสัตว์ที่อยู่ในน้ำอะ
บริการนะครับสำหรับ นักกีฬานะครับทุกท่านนะครับผม
ยังลอยตายเลยนะ ลอยแพตายเป็นเบื่อ
ถ้าเหนื่อยหิวก็แวะจิบน้ำกันนะครับผม
นะครับ ซึ่งตรงนี้มันทำให้ระบบนิเวศเสียหายไปหมดเลย
นี่ครับตลอดข้างทางนะครับสองฝั่งก็จะมี บรรดาซุ้มต่างๆนะครับมาให้กำลังใจนักกีฬานะครับผม นี่ครับอาหารกล่องก็อยู่ขวามือนี่นะครับผม นะครับแล้วก็มีผลไม้นะครับให้ทานนะครับไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะครับแตงโมส้มอะไรนะครับมีหมดเลยนะครับ ก็ แข่งขันกันแต่ละประเภทนะครับผมตามอายุนะครับ ครับแล้วก็มีเงินรางวัลด้วยนะครับผมนะครับเงินรางวัลแล้วก็เหรียญรางวัลให้นะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในสวนนะครับไม่ได้ถ่ายให้เห็นหมดนะครับถ่ายเป็นบางโอกาสนะครับบางช่วงเวลานะครับผมเพื่อนๆครับ นี่ครับผม ถ้าวิ่งเหนื่อยก็เดินบ้างก็ได้นะครับเดินสลับกันไปนะครับนี่คือรถโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับผมจอดบริเวณนี้นะครับ นี่ครับสวนพฤกษ์หรือว่าเรียกว่าสวนนวมินทร์นะครับผมอยู่ถนนเสรีไทยหรือตัดกับ ศรีบูรพานะครับผม มาทางด้านนวมินทร์ก็ได้นะครับผม เข้ามาทางถนนศรีบูรพาก็จะเจอ สวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับผมที่ผมไปเดินออกกำลังกายเป็นประจำนะครับทุกเช้าแล้วก็เย็นนะครับผม มีต้นไม้ ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะครับผม ครับนักออกกำลังกายแต่ละท่านก็บางท่านก็อยู่ไกลนะครับขับรถมาจอดนะครับมีที่จอดเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเก๋งนะครับมีที่จอดด้านนอกสวนเยอะนะครับผม ถ่ายต้นไม้ไปด้วยนะครับไหนๆถ่ายแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศภายในสวนนะครับส่วนที่สวยๆก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับถ่ายให้ชม ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ครับถ้าอยากมาวิ่งก็เชิญมานะครับที่สวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับเปิดตั้งแต่ตี 5นะครับ ตี 5ยัน สองทุ่มครึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ก็ได้รับ น้ำโปรตีนนะครับจากดัชมิลนะครับ น้ำโปรตีนนะครับอร่อยนะครับ ก็มา ตั้งบูธนะครับแจกนักกีฬาและก็ผู้คนที่เดินผ่านนะครับบริเวณนี้นะครับผม ภายในสวนนะครับ แล้วก็มีอาหารการกินเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องครับข้าวเหนียวนะครับหมูย่างอะไรประมาณนี้นะครับเยอะแยะไปหมดเลยครับน้ำผลไม้และผลไม้นะครับแต่ละซุ้มนะครับก็มาให้ กำลังใจนะครับนักวิ่งทุกท่านนะครับผม นี่ครับวิ่งมาเป็นระยะระยะกันเลยนะครับเรื่อยๆเลยนะครับสองฝั่ง ริมคลองนี้นะครับหรือว่าริมทะเลสาบนี่นะครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลเป็นจุดๆนะครับผมสำหรับนักวิ่งนะครับ ด้านฝั่งนู้นก็จะมีซุ้มอาหารนะครับซุ้มอาหารและเครื่องดื่มนะครับไว้คอยบริการด้วยนะครับผม นี่ครับ ครับมายืนให้กำลังใจนะครับผม แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ การวิ่งมาราธอนนะครับ Suanpruek-99UltraMalatron 2024 นะครับผมก็จัดเป็นประจำนะครับผม ครับเจตนารมณ์ของงานก็คือให้ทุกคนนะครับได้เรียกว่าดูแลสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพและก็สร้างความรักความสามัคคีนะครับได้รู้จักมักคุ้นกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ครับการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับต่อทุกๆท่านนะครับผมไม่ว่าจะ สูงวัยนะครับหรือว่าอายุน้อยนะครับท่านที่สูงวัยก็ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินนะครับออกกำลังกายในภายในสวนนี้นะครับ นะครับ ครับ นักกีฬาต่างชาติก็มานะครับสนใจนะครับมาร่วมแข่งขันด้วยนะครับผม เขาก็มีแบ่งประเภทกันนะครับแบ่งประเภท ของการวิ่งการเดินนะครับผม ตามอายุด้วยนะครับ เหนื่อยก็เดินค่อยๆเดินนะครับเดินเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายเองนะครับผม ถึงเส้นชัยนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม เมื่อสักครู่ก็จะเป็นแพทย์ของ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับผม จะคอยเดินคอยดูแลนะครับ ครับบรรยากาศดีนะครับสวนสวยนะครับ นะครับร่มรื่นนะครับ เชิญมาเดินออกกำลังกายมาวิ่งออกกำลังกายกันได้ทุกวันเลยนะครับผม ที่สวนนวมินทร์ภิรมย์นี่นะครับผมก็จะมี จุดบริการนะครับห้องน้ำนะครับทั้งหมด3จุดใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มเย็นๆนะครับมีกล้องวงจรปิดทุกระยะนะครับผมและก็มีรปภ.ครับดูแลความปลอดภัยนะครับภายในสวนนี้ทุกวันนะครับ ครับ ก็เป็นสวนที่สะอาดด้วยนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นบูธของหน่วยงานบริษัทหนึ่งนะครับมาให้ บริการนะครับผมครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมนะครับต้อม ชาแนล53อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ